สวัสดีเจ้าค่ะชีวิตดีดี KannikaTV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ คอนนิจิวะสวัสดียามสายๆหรือหลังเที่ยงไปแล้วนะคะ กนิกาไม่รู้เป็นไรโอ้อยากทานก๋วยเตี๋ยวมากเลยค่ะเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือว่าขนมจีนที่มันเป็น อะไรที่เป็นเส้นนะว่าอย่างนั้นเถอะทีเนี้ยกนิกาก็ จะมาตำ แตงนะคะแล้วก็ ใส่แครอทใส่กะหล่ำปีแบบนี้เลยค่ะตำแบบง่ายๆนะคะแล้วนู่นก็ปลาร้านะคะคุณยายดอกเอามาให้กนิกานะคะทำสุดยอดแกทำเองนะคะประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวกนิกาก็ทำแบบง่ายๆนะกนิกาไม่ใช่คนอีสานอาจจะตำไม่อร่อยกระซวกอันนี้ไปแล้ว กระเทียม กับพริกนะคะทานพริกประมาณ 3-5 เม็ดสมัยก่อนนะทานที25 เม็ด30 เม็ดค่ะตอนนี้แก่แล้วค่ะเดี๋ยวมันร้อนไปถึงในฟันในเหงือกนะคะ ขอบคุณเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆค่ะ กนิกาก็ทำบ้านเก็บบ้านไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ว่าถามว่าเก็บหมดหรือยังยังไม่หมดเลยตอนนี้เป็นเวลาไปเวทของกนิกานะพักส่วนตัวแล้วก็ให้เฮียเขาเอาอันนี้ไปนี่ยังไม่ได้เอาไปเลยลูกกีวีนะคะเห็นไหมเอ่ยมันอยู่แบบนี้เลยนะคะไปซื้อเมืองไทยลูกนึงก็10 กว่าบาท20 บาท อะไรประมาณนี้25แล้วแต่เนาะแต่ที่เนี่ยผลไม้มัน เราเอาไว้เราก็ไม่ได้ทานเนาะแต่แกขนของไม่ไหวนะและเฮียนะเขาลืมเสื้อตัวนี้เลยของนี้เลย ลืมเสื้อเอาไว้เฮียรู้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วแต่ขี้เกียจบอกนี่เสื้อเฮียเห็นไหมดูเลย เสื้อเฮียตีหนับเลยเดี๋ยวกนิกากลับเมืองไทยจะเอาไปคืนให้แล้วก็ หรือ เฮียกลับมาอีกรอบนึงถ้า พระเจ้า เข้าข้างอะไรประมาณนี้นะคะนี่ของเฮียเลยหรือไม่กนิกาก็จะเก็บไว้นอนกอดทุกๆคืน แบบนี้เลย กนิกาก็มาตำนะคะตำแตงเลยแล้วก็จะลวกขนมจีนเลยนะคะแล้วกนิกาก็จะเอาไปทานที่ออฟฟิศด้วยนะคะเพราะว่าเราจะทานไปด้วยและทำงานไปด้วยเพราะว่ากนิกายังไม่ค่อยทานข้าวนะคะทีแรกอาจจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมู ประมาณนี้นะคะเฮียเขาอะทำหมักหมูแดงไว้ให้นะคะเนื้อที่ ทำ เนื้อ สันในอะหมัก จะทำหมักแบบเหมือนหมูแดงให้กนิกาย่างเองเพอเอิญมันยุ่งมากเลยไม่ทำอะไรเฮียเขาหมักเครื่องไว้แล้วค่ะเฮียตีหนับชวนหิวนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ผง <laughs> อะไรผงหมูแดงนะคะกนิกาก็เลยเอามาอังไฟแล้วก็ย่างเลยค่ะแล้วก็อยากจะทานก๋วยเตี๋ยวหมูอะไรประมาณเนี้ยสักถ้วยเดียวชามเดียวมีลูกชิ้นปลาแต่มันไม่รู้จะทำไงแก๊สก็ดันถ่านหมดอีกนะคะนี่เลยแก๊สเนี่ยมันใช้ได้ธรรมชาติอยู่แล้วนะคะแต่ถ่านตรงข้างล่างตรงเนี้ยมันหมดค่ะต้องใส่ถ่าน2ก้อนนะคะถึงจะเปิดแก๊ส เดี๋ยวกนิกาก็ไปตำแบบง่ายๆเลยนะคะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย กนิกาไม่ค่อยทานปลาร้านะต้องทานหลายๆคนแต่เราก็จะทานเพราะคุณยายดอกชาแนลทำอร่อยค่ะใส่กุ้งแบบสุดยอดอ่ะ สุดยอดอ่ะเดี๋ยวกนิกาจะไปซื้อปลาร้าเป็น ปลาร้าที่เป็นขวดแก้วนะคะที่เป็นผงเป็นปลากระดีเอามาเติมอีกค่ะแบ่งเป็น2โหล ตอนนี้ทำก่อนนะเดี๋ยวลวกขนมจีนก็ไม่ได้แต่มีข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยวเอาไปชิ่งที่ออฟฟิศค่ะ แต่แค่นี้ก็สุดยอดแล้วเดี๋ยวเอาขนมจีนนะคะเอาไป ต้มที่ ออฟฟิศได้ค่ะ นี่เลย เหมือนตำซั่วเลยนี่แบบนี้เลย ตำซั่วเดี๋ยวลองดูนะไม่ได้เก่งนะคะอาจจะแบบหัดทำอะไรประมาณนี้ นี่แหละเดี๋ยวเอาขนมจีนไปลวกที่นู่นเลย แล้วก็มี กะหล่ำปีเอาตามแบบไม่ง่ายเลยหันมาทางไหนดี พอดียังล้างของแล้วยังล้างเสร็จทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยรอจะจัดเข้าที่กนิกาก็โขลกแบบนี้เลยพริก3 เม็ดพอ พริกขี้หนูสวนมีแต่ไม่เป็นไร แล้วก็มีพริกขี้หนูแห้งด้วยนะ พริกขี้หนูแห้งตำใส่พริกขี้หนูแห้งมันก็จะหอมใช่ไหม แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นเดี๋ยวดูพริกขี้หนูแห้งถ้าใส่พริกขี้หนูแห้งมันก็จะหอม มันมีพริกขี้หนูคั่วอยู่ไม่เป็นไรเอาง่ายๆดีกว่าไม่ต้องเรื่องเยอะ เพราะกนิกาก็เป็นคนเยอะเยอะเยอะมาก เอาน้ำตาลปี๊บด้วยเนาะแบบทำง่ายๆเลย ใครมีสูตรอะไรอร่อยอร่อยบอกกนิกานะคะกนิกาชอบทานเปรี้ยวแล้วก็ ติดปลาแรมเค็มเค็มแต่ตอนเนี้ยเราจะทำแบบ ง่ายๆอะไรไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวกนิกาเอาน้ำตาลปี๊บออกมาแป๊บนึงเนาะแบบนี้เลย น้ำตาลปึกนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกนิกานะ มันกนิกาก็ไม่เหงาหรอกมีพี่สาวคอยคุยกับกนิกาตลอดเวลานะคะคือพี่ทิพย์กกอกนะคะ คุยเรื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้วุ่นวายไม่พูดเรื่องคนอื่นค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็คุยแบบสนุกเฮฮา แบบนี้เลยเสียดายอันนี้เอาไปใช้ที่ เอาไปใช้ตอนที่แบ่งไปทำกับข้าวที่สวนนะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวกรรณิกาก็หัดทำนะคะหัดทำด้วยนะคะอะไรเราก็ต้องหัดทำเรียนรู้เดี๋ยวเอานี่วางดีกว่าพี่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นเนาะ ชอบทานกระเทียมเยอะๆแล้วก็ชอบทานเปรี้ยว เขาจะใส่อะไรเนาะเช่น น้ำตาลปี๊บใช่ไหม แบบนี้เลย เอาน้ำตาลโอ้โหมันจะหวานไปไหมเนี่ย เป็นคนแบบนี้เลยนะจริงๆ พี่น้ำตาลปี๊บแข็งมาก เอามาจากเมืองไทยน้ำตาลเปิดออกมาเป็นก้อน <laughs> เดี๋ยวกันนี่ค่ะแบบนี้ แต่เขาจะดังมาก แบบง่ายๆแบบสไตล์กรรณิกาเลยนะคะแบบนี้เลย แบบนี้เลย ใส่อะไรก่อนดีอะกรรณิกาว่านะ เราบางทีเราทำไม่เป็นเราก็ดู YouTube แต่เนี่ยเราจำในสมองเราเอาง่ายๆเลยใส่ มะขามเปียกไว้ก่อนแต่เขาจะใส่ที่หลังใส่ก่อนไม่ทราบอะแต่กรรณิกาทำแบบนี้เลยนี่ ก็แบบนี้เลยนะคะ นี่ น้ำปลา เราจะใส่ผงนัวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่เฮียตีหนับชวนหิวเขาไม่ใส่นะคะเขาทำอร่อยฝีมือเลยกรรณิกาก็ใส่มะเขือเทศแบบนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะปาดมือเดี๋ยว อยากทานผักมากวันนี้ไม่รู้เป็นไร มะเขือเทศเดี๋ยวนี้ก็ดีเนาะมีทั้งสีส้มสีเหลืองสีแดงเอาแบบนี้เลย แต่เราตำไม่อร่อยเนาะเราก็ทำตามสไตล์เราสเต็ปเราง่ายๆ นี่เลยมะเขือเทศนะคะสวยมากสวยมาก แล้วก็ทำ มี น้ำมะขามเปียกเดี๋ยวนัวนี่ก่อน แต่บางคนเขาก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะไม่ใส่น้ำปลาก็มีนะเพราะว่าปลาร้ามันก็หมักเค็มอยู่แล้วค่ะแต่กรรณิกาจะลองทำสูตร ซีอิ๊วขาวก่อนใส่ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลานะคะแบบนี้เลย ทีเนี้ยกรรณิกาก็จะเอานี่เลยนะคะนี่ แบบชอบแบบนี้เลยแบบวันนี้จะทานที่สะใจเลยนะคะอ๋อมีมะกอกอยู่ในช่องฟรีซแต่ไม่เอาไม่ได้ใช้มะละกอเอาแบบนี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวมันจะเยอะมันจะเยอะ แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ทำไม่ถนัดแล้วเราไม่ใช่คนอีสานเดี๋ยว แค่นี้ก็นัวแล้ว โอ้ เห็นไหมนี่เลยนี่เลย มีกุ้งแห้งด้วยนะคะ กุ้งแห้งฝอยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ กุ้งแห้งป่นทีเนี้ยมันนัวไม่ทันแล้วค่ะลืม เดี๋ยวเนี่ยมันมีอยู่มันยิงออกไม่ทันแล้วค่ะ ทีเนี้ยมันจะแข็งเลยค่ะ มันอยู่ในช่องฟิต แบบนี้เดี๋ยวคณิกาเอาให้ดูเนี่ยมีจริงๆทีเนี้ยมันไม่ไหวแล้วเนาะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหมคะนี่กุ้งแห้งเลยนะคะ แล้วมีกุ้งแห้งแดงฝอยค่ะอ๋ออันนี้ยีไว้แล้วโอ้โชคดียีแล้วชอบแบบนี้เลย ใส่มันไปเลย จริงๆไม่ใส่ก็หรอกจริงๆอะนะคิดว่านะแต่กนิกาเป็นคนชอบทานแบบนี้ เนี่ยใส่มันไปเลยเนี่ยกนิกาโอ้โชคดีว่ายีแล้วแต่มันอยู่ในช่องฟิตนี่เลยนัวกุ้งแห้งนิดนึง ทำไมผู้หญิงคนเนี้ยเรื่องเยอะเรื่องเยอะ อย่าเพิ่งเบื่อกนิกานะคะ ใส่นัวหน่อย แล้วก็มีกะปิรสดี ของดีด้วยนะคะกะปิมาจากเมืองชลเลยร้านนี้กินมาตั้งแต่เด็กๆ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่กนิกาก็อยากจะใส่กะปิหน่อยนะคะ จริงๆแล้วต้องเอาไปย่างหน่อยนะ กนิกาไม่ต้องย่างค่ะกะปิเจ้านี้ที่หนองมนนะคะ ร้านสีเวียงเลยนะคะ ร้านนี้อร่อยทานมาตั้งแต่ โอ้สมัยเป็นรุ่นๆนะคะ เด็กๆก็ว่าได้ หอมหอมกะปิเคยก็อร่อยแต่กันบ้านกนิกาชอบทานกะปิที่นี่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เมื่อกี้ลืมใส่ไปก่อนหน้านั้น แต่ไม่เป็นไรนะคะ นึกอะไรได้ก็ทำตามภาษาคนเมาค่ะเมาค่ะ แบบนี้เลย ชอบทานกะปิอยู่แล้วก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ ที่กนิกาใส่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่กนิกาไม่ใช่คนอีสาน แต่ทานตามใจเราของที่เราชอบมันไม่จำเป็น แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหม KannikaTV ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนได้รับชม นี่เดี๋ยวเอามานัวใหม่ทีนี้มันไม่เละหรอก ยีกะปิก่อนโอเคโอเค ได้แล้ว แบบนี้เลย มันจะเละมันจะเละกนิกาก็ จะเอาแบบนี้ เอาแบบนี้ เอาแบบไหนดี กะหล่ำปีหน่อยชอบทานกะหล่ำปีเอาลงไปเลยแบบนี้เลย เดี๋ยวที่เหลือเราก็ใส่ ตู้ฟิตเอ้ยไม่ใช่พูดผิดค่ะใส่ช่องเย็นไว้เดี๋ยวเอาฝามาปิดเอาแบบนี้เลยนะคะเป็นคน ไม่ใช่เรื่องเยอะนะคะ แต่ทำกินแล้วต้องทำกินให้ดีแต่ว่ากนิกาอาจจะใส่เกินเครื่องไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรเราชอบทานเราทานเอง ประมาณนี้เลยนะคะใส่ตู้เย็นไว้นะคะเดี๋ยวทำสลัดรอบค่ำให้ท่านประธานเขารับประทานเลยนะคะ แบบนี้เลยแค่นี้ก็นัวได้แต่เป็นใส่ปลาร้าก่อน นี่เลยค่ะ ปลาร้าคุณยายดอกนะใช้ปลาคิดว่าปลาแม่น้ำอ่ะ นี่เลยค่ะแล้วโอ้โหเขาทำเองนะคะ แล้วก็เขาใส่กุ้งสดๆเราไม่ต้องไปเอา หอยนางรมหรือกุ้งสดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือหอยแครงนี่คุณยายก็ทำมางี้เดี๋ยวกนิกาไป ซื้อปลาร้ากระดี่มากระป๋องมาเพิ่มเติมนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะทำแบบแกมั่งเดี๋ยวหัดทำค่ะ มันไม่ยากมันไม่ยาก ใส่ปลาร้าอยากกินกุ้งใส่เข้าไป เมื่อวานก่อนนั้นที่ตำในสวนอ่ะใส่เยอะมาก เสียดายน้ำเดี๋ยวก่อน แบบนี้เลยตอนที่อยู่ในสวนอ่ะ ตำแล้วทีนี้มันเยอะทีนี้กินไม่ไหวเนาะคุยไปคุยมาหัวเราะกันน้ำลงน้ำลายกระเด็นอายกานิกาทิ้งหมดเลยค่ะไม่เอานะกานิกาเป็นแบบนี้เลยแต่ไม่ได้บอกเขาเพิ่งมาแอบบอกตรงนี้แหละ เดี๋ยวค่อยว่า